อะไร เราก็จะพูดว่า อะไรคะ พนักงานขาย พนักงานขายมักจะพูดทักทายลูกค้าว่าอะไรนะ อะไรคะ เดาค่ะเดา Can I help you? Can I help you? May I help you? เราก็จะตอบว่า เราต้องการเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสักหนึ่งตัว เราก็จะบอกว่า เออเอ่อ I'm looking for a black jacket สอบนะคะ สอบสอบสอบ สอบพูด สอบพูด จดไว้นะ I'm looking for a black jacket. I'm looking for นักเรียนจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ เพราะเราเรียนคำศัพท์เรื่องเสื้อผ้าไปแล้วใช่ไหมเออเรานักเรียนก็เปลี่ยนสิคะ I'm looking for a a blue skirt, a dark shirt อะไร a yellow t-shirt อ่า a red sweater, red jacket, up to you นะค่ะอ่ะพูดค่ะ Saying what you want พูดในนี้เลย one two three. I'm looking for a black black jacket นะคะเอาละ Saying what you want นักเรียนต้องการตัวนี้นักเรียนก็บอกไปนะคะอ้าวไปค่ะต่อไป Next, request. Request ขอคำร้องขอ เช่นอะไรนะอ่า Can I try this jacket on? Can I try this jacket on? หรือนักเรียนจะใช้ could ก็ได้นะคะ Could I try this jacket on? Try on หมายถึง ลองอ่าลอง ขอลองเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้หน่อยนะคะ ขอลองเสื้อนะคะ Can I try it on? Can I Could I try this jacket on? ขอลองนะคะเอ่อนักเรียนจะลองเสื้อผ้าอย่างอื่นก็ได้ ขอลองอะไรดีคะ กางเกงขายาวพูดว่า Could I try these trousers on ก็ได้นะคะเอ่อเป็น sweater. Could I try this sweater on ต้องมีมี try และมี on ด้วยนะคะ ขอลองสวมดูนะคะ ทีนี้พอไปลองแล้ว มันเกิดสิ่งที่ผิดปกติ ลูกค้าไม่พอใจไปนะคะ ลูกค้าไม่พอใจ Saying what is wrong. Wrong ก็คือเอ่อผิดนะคะ ไม่ชอบอะ Saying what is wrong เช่นมันอาจจะใหญ่ไป พูดว่าอะไรคะ Is too is ตัวนี้ย่อมาจาก is นะคะ It is นะคะ Is too big ทำไมเกินไปคะ ใหญ่เกินไป อันนี้เราเรียนเมื่อวานใช่ไหมคะ เออ เรียนเมื่อวาน Is too big. Is too big ใหญ่เกินไป เล็กเกินไปว่าไงคะ Is too small. Is too small ยาวเกินไป Is too long. Is too long สั้นเกินไป Is too short เออ is too short พูดนะคะ จะได้พูดได้นะ Is too big. Is too small. Is too long. Is too short สั้นเกินไป เออมันไม่เหมาะกับฉัน มันไม่เหมาะกับฉัน แล้วสีเนี่ย ฉันก็ไม่ชอบ จะพูดว่าไง It doesn't suit me. It doesn't suit me. Suit แปลว่าเหมาะสมนะคะ It doesn't suit me คือลองไม่เหมาะอ่ะ มันอาจจะไม่พอดี มันอาจจะ is too big, is too small, is too long, is too short นะคะ รวมๆแล้วก็คือ it doesn't suit me มันไม่เหมาะ แล้วก็สีทำไมฮะ ไม่ชอบสี ไม่ชอบสีนะ แบบโอเค style style แบบโอเค แต่สีไม่ชอบ พอเจอสีกับสไตล์ชอบ มันทำไม too big อาจจะใหญ่เกินไป หรือหมดตู้เลยสองตู้สามตู้ ตกลงได้สักตัวไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ เรามีความรู้สึกยังไงแล้ว เราไม่เครียดหรอกเราทำไมฮะเราเกรงใจ แต่ใครเครียดคะ คนขาย <laughs> เพราะว่าเขาจะต้องทำไมฮะ พับเก็บแล้วคนไทยเป็นคนขี้เกรงใจ ถูกไหมคะ เออ เออ อาจจะจริงนะคะ It doesn't suit me. The color's wrong ตัวนี้ is นะคะ The color is wrong ก็คือ the color's wrong สีทำไมคะ สีผิดคือหมายความว่า ฉันไม่ชอบสีนี้นะคะ I don't like this color. I don't like this color. The color's wrong ไม่ชอบสีนี้เลย อ่า ก็ได้ ถูกไหมคะ อ่า รีจอยอาจจะบอกว่าชอบสีแดง ไม่มีนะคะ ก็บอกว่า the color's wrong เออ ไม่ชอบสีนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไป asking for alternative ต่อไปเราจะไป เอ่อ ขอเลือก ขอเลือกนะคะ อ่ะ พูดอย่างเนี้ย is too big small พูดเต็มค่ะ small long short อ่ะ พูดเลย It doesn't suit me. The color's wrong. Wrong, wrong. อ่า ไปต่อไปนะคะ Next, asking for alternatives. Alternatives คืออะไรคะ แนวเพลงนะ แนวเพลง alternative นะ ตัวเลือกค่ะ ตัวเลือก Asking for alternatives ก็คือขอเลือกนะคะ Have you got size twelve นะคะเอ่อคนขายอาจจะถามว่าเอ่อคุณต้องการไซส์อะไร ขนาดใด คุณสวมขนาดใด พูดว่าไงคะ What What size are you? Have you got size twelve? มีไซส์สิบสองไหมคะ เสื้อนะคะ เสื้อเออเสื้อสำเร็จรูป ready made clothes เนี่ย บางทีจะทำเป็นไซส์ จะมีไซส์ติดอยู่ที่ปกเสื้อนะคะ ไซส์สิบสอง ไซส์สิบสี่ แล้วแต่นะคะ แล้วก็บางทีก็เป็นตัวอักษรใช่ไหมคะ ไซส์ S M L X L แล้วแต่ L เออแล้วแต่ X X L แล้วแต่นะคะ Have you got size twelve? มีไซส์สิบสองไหม หรือหรือ Could you give me a larger size? เมื่อกี้นี้ลองแล้วมัน is too small for me. Is too small มันเล็กเกินไป ก็เลยบอกว่า Could you give me a larger size? ขออะไรคะ ขอขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่กว่านี้ไหม Could you give me a larger size? ก็ขอดูนะคะ อ่ะ ready. Asking for alternative. Everyone, have you got size twelve? Speak louder. Have you got size twelve? Could you give me a larger size? Larger. Could you a larger size? พูดนะคะ เอาละเสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าต่อไป อ้าว ทีนี้ถ้าถ้า larger size หมายถึงขอไซส์ที่มันใหญ่กว่า แล้วถ้าไซส์ที่เล็กกว่าล่ะคะ Smaller size, smaller size อ้าว ไปเลย Could you give me a smaller size? ใช่ไหมคะ ถ้าขอไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ larger size ไซส์ที่เล็กกว่านี้ smaller size. Could you give me a smaller size? นะ เวลาเราไปสื่อสารจริง ๆ เราอาจจะไม่ต้องพูดประโยคเต็ม อันนี้คือประโยคที่ถูกต้องนะคะ เราเรียนไปเราก็ต้องเรียนประโยคที่ถูกต้อง แต่เวลาพูดเราอาจจะพูดสั้นๆ ถ้าเราต้องการไซส์ที่ใหญ่กว่านี้เราจะพูดว่าไงคะ ที่ให้เขารู้เรื่อง ฮะ bigger อะไรคะ ลงท้ายให้เสียงมันสูงเข้าไว้ มันจะเป็นประโยคคำถามนะคะ bigger อะไรคะ larger smaller เออประมาณนี้ใช่ไหมเออเขาก็จะรู้ว่าเราต้องการ เออ เล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้นะคะ โอเค อ้าวไปค่ะ ทีนี้จะให้ complete มาลองเติมประโยคสนทนาดู Complete the conversation อ้าวเร็วเลย เร็วเลย เร็วเลย ลอกได้นะ Assistant ก็คือคนขายครูละคำว่า shop เอาไว้ค่ะ shop assistant คนขาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็น shop assistant นะคะ และอีกคนหนึ่งเป็น customer นะ customer คืออะไรคะ customer ลูกค้านะ เมื่อลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน uh, the customer come to the shop, the assistant say, "Can I help you? Can I help you?" นะ Can I help you แปลว่าอะไรคะ เอ่อมีอะไรนักเรียนจะถาม "What do you want?" นะคะ What do you want? แปลเป็นไทยว่าอะไรคะ What do you want? จะเอาอะไร ต้องการอะไรนะคะ สุภาพไหมคะไม่สุภาพนะคะ It's not polite, impolite ไม่สุภาพนะคะนั้นเวลาลูกค้าเข้าร้าน Can I help you? นะ Can I help you? Yes, I'm dot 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 for suit. I'm อะไรดี Looking ใช่ไหม I'm looking อะไร for เอาเติมเลย Yes, I'm looking for a suit. เอ่อต้องการอะไรคะ ต้องการ suit S U I T suit ก็คือชุดสูทค่ะ ชุดสูทก็คือกางเกงกับเสื้อเป็นผ้าชิ้นเดียวกันอ่ากระโปรงกับเสื้อสีชิ้นเดียวกัน เราเรียกว่าชุดสูทนะคะสูทกระโปรงกับเสื้อก็ชุดสูทใช่ไหมคะ ผู้หญิงไงกางเกงกับเสื้อที่เป็นผ้าชิ้นเดียวกันสีเดียวกันก็เรียกว่าชุดสูทนี่ภาษาอังกฤษก็คือ suit นะคะทำปาก suit เอออ่ะ everyone assistant พูดเลยค่ะ <coughs> Again, please. Uh, can I help you? อ่าไม่ต้องเสียงสูงก็ได้ Can I help you? อ่า customer ตอบว่า Yes. Yes, I'm looking for a suit. I'm looking for a suit. นักเรียนเปลี่ยน suit เป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ Looking for a jacket. I'm looking for a a shirt. I'm looking for a a dress, a tie, a hat. อ่าได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ คือภาพของ suit หรือเรียกว่าชุดสูท คนไทยเรียกชุดสูท แต่เรามักจะนึกถึงแบบนี้ใช่ไหมคะ สูทแบบนี้ใช่ไหม อย่างนี้ก็ใช่ค่ะ นักเรียน ถ้าเสื้อตัวเดียวเราก็เรียกว่า jacket นะคะ นี่คือผ้าชิ้นเดียวกันเรียกว่า suit แบบนี้ก็ suit เหมือนกันนะคะ ชุดสูท โอเค อ่ะ ไป Assistant บอกว่า All the suits are over there on the left. ค่ะ ชุดสูททั้งหมด อยู่ทางโน้นค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมดเลยนะคะ All the suits are over there on the left. เห็นไหมคะ ชุดสูทอยู่ซ้าย Customer thanks thanks later เขาก็เดินไปดูใช่ไหมคะ ในเวลาต่อมา later dot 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 this one on this one on เติมอะไรอ่ะใช้ sense ใช้ sense เติมอะไร เขาเดินไปที่ลูกค้า customer เดินไปที่กองที่แขวนชุดสูทแล้ว ถามว่าอะไรนะคะ Could I try this one on? ใช้ could I try ก็ได้หรือ Can I try this one on ก็ได้ ขอทำไมคะ ขอลอง ขอลองนะคะ ขอลอง อ่ะ ขอลอง เมื่อลูกค้าขอลอง นักเรียนว่าคนขายจะให้ลองไหมคะ ให้นะคะ ให้นะคะ เอ่อ ถ้าตามบ้านเราแถว local แถวท้องถิ่นบ้านเรา ขายกางเกง ขายเสื้อ ก็ลองได้ใช่ไหมคะเขาจะมีผ้าให้เราเปลี่ยนในการลอง ถูกไหมเออ นะคะ แต่ถ้าเป็นที่ department store ก็จะมีห้องให้เราลองนะคะ โอเค อ่ะ พูดเลยค่ะ All the suits are over there on the left.
On the left. Customer, thanks. Can I try this one on? Can I try this one on? ขอลองนะคะ นี่คือภาพของ changing rooms, changing rooms. Yes, sure, sure, sure. อ๋อได้ได้ได้เลยนะคะ Yes, sure, the changing rooms are over there. แปลว่าเขามีห้องลองเนี่ยหลายห้องนะคะ The changing rooms are over there. Customer ก็ thanks, later ก็เข้าไปในเวลาต่อมาเข้าไปลองละนะคะ ทีนี้บางครั้งเราก็เรียกว่าเอ่อเรียกว่า fitting room ก็ได้นะคะ เรียกว่า fitting room อ่ะอ่ะอ่ะขอแถบออกไปแป๊บหนึ่งอ่ะเรียกว่า fitting room ก็ได้เหมือนกันห้องอะไรคะ fitting ห้องลองค่ะ ห้องลองนะคะ นี่คือภาพคุณสุภาพสตรีที่เข้าไปลองเสื้อข้างใน เห็นไหมคะ ก็เข้าไปลองเสื้อข้างในนะคะ เข้าไปลองแล้วว่าไงคะเอา assistant บอก yes, sure, the changing rooms are over there. เข้าไปลองแล้วนะคะ เสร็จหรือยังคะ ต่อเลย เตรียมเลยนะ เตรียมเลยนะ เดี๋ยวจะให้ออกมา role play คิดคิดไว้เลยนะ แล้วก็ห้องอื่นด้วย ห้องอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ให้คิดทำ role play ก็คือว่าเลียนแบบจากนาที่เรากำลังเรียนอยู่ขณะนี้นะคะ คนหนึ่งจะเป็น assistant เป็นคนขาย อีกคนหนึ่งจะเป็น customer เข้ามาซื้อเสื้อผ้าแล้วให้พูดกัน ให้พูดกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้จะได้สักกี่คู่นะคะ แต่หลังจากนี้นักเรียนก็ต้องเขียนมาส่งครู โดยไม่ใช้ของครูนะ ให้เลียนแบบได้เป็นบางจุด แต่ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นบางจุดนะคะ มีมีมีสคริปต์ด้วยมีสคริปต์มาส่งครู แล้วก็เวลาชั่วโมงซ่อมเสริม มาพูดให้ครูฟัง โดยไม่ดูสคริปต์ นักเรียนปลายทางอีกอีกห้าห้องฟังอยู่นะคะทำด้วยนะคะ ห้องหนึ่งถึงห้องห้าทำด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ไปเลยนะคะ Is it any good? Assistant ถามว่า Is it any good? แปลว่าอะไรคะ ดีไหมอ่าดีไหมนักเรียนอาจจะคิดเป็นอย่างอื่นก็ได้ ที่ถามว่าดีไหม คุณชอบไหมเออประมาณนี้ใช่ไหมคะ เออถูกใจไหม พอดีหรือเปล่า นะคะในคิดเองได้ค่ะ create ประโยคเอาเองเลย สร้างสรรค์ประโยคเองเลยนะคะ Is it any good? Customer บอก No, not really. นักเรียนจะพอดีหรือไม่พอดีก็ได้แล้ว แต่อันนี้ทำไมคะ No, not really. ไม่อะไม่เคยชอบทำไมคะ The skirt's long.
เติมอะไรดีคะ กระโปรงยาวไป เติมคำว่า เออคำว่า too. The skirt's too long. กระโปรงมันยาวเกินไป And anyway, the dot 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 wrong. อะไรดีนะ color นักเรียนบอกว่า color ถ้า color เนี่ยเราดูต่อนะคะ เออ ใช่ไหม size ten in black อะไรดีคะ อะไร wrong ดี color ไม่เอาละ size เห็นไหมคะ The skirt's too long and anyway the size wrong. Size ก็มันไม่ใช่อ่ะ เพราะว่ากระโปรงมันยาวแล้วขนาดมันก็ไม่ใช่นะคะ ถามว่าคุณมีไซส์สิบไหมคะ size ten in black เติมคำเดียวค่ะ เร็ว อะไรคะ verb to be เออ Is it in the size ten in black? ตรงนี้นักเรียนรายละเอียดตรงนี้นักเรียนไปแต่งเอาเองยังไงก็ได้นะคะ Ready? จะทันไหมเนี่ย เร็ว เร็วเร็วไปนะคะ อ่ะ ไปละ No, I'm sorry, we haven't. มีไหมคะ ไม่มี ทั้งร้านหมดแล้ว That's all we have got. ทั้งร้านมีแค่นี้แหละครับ ทั้งร้านมีแค่นี้แหละค่ะ Customer บอก โอเค ถ้างั้น then I will leave it. I will leave it คือทำไมคะ เอา leave แปลว่าละทิ้งนะคะ ถ้างั้นฉันไม่เอา I will leave it เร็วๆ เสร็จยังคะ จะได้พูดไหมเนี่ย ไม่ทันแล้ว เร็วค่ะ เร็ว ไม่ซื้อนะคะ ตกลงไม่ซื้อ ตกลงไม่ซื้อ โอเคไหมคะ หมดแล้ว หมดเวลาแล้ว แหมเสียดายมากเลย ไม่ได้พูดนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร นี่เป็นภาพของ pants ต่างๆนะคะ หรือเรียกว่า trousers ก็ได้นะคะ ให้ดูเฉยๆค่ะ Can I try these? ทีนี้ถ้าเป็นกางเกงขายาวมันมีสองขาเล่นใช้คำว่า these นะ these trousers on นะคะ ครั้งหน้า ครั้งหน้าครูขอตัวอย่างนะคะ ขอตัวอย่างเอามาให้ให้ดูหน่อยละกันนะคะ เออเราจะไปต่อกันที่เรื่องของ Can you swim นะคะ แล้วก็จะไม่ลืมที่จะให้นักเรียนเนี่ยมาพูดทำ role play ให้เพื่อนปลายทางได้ดูนะคะ อย่างน้อยสักหนึ่งคู่หรือสองคู่ถ้ามีโอกาสนะคะ งั้นวันนี้เราก็ลากันด้วยตรงนี้เลยละกันนะคะ See you again next time. Bye.